สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ อานุภาพ กับร้าน TJM อานุภาพการยาง อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาติดตั้งออนนิ่งนอกสถานที่นะครับ เป็น ติดตั้งที่สวนประกายมาศนะครับ สวนประกายมาศนะครับผม ที่จังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้มาติดตั้งออนนิ่งนะครับ ในรถวีโก้ เป็นยังไงบ้าง มีจุดไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวแนะนำให้ชมครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ลัดขั้นตอนนิดหน่อยคือเรากางออกมาแล้วนะครับผม ในส่วนของออนนิ่ง สองจุดห้า คูณ สองจุดห้า เมตรนะครับ มันจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสพอดีกว้าง สวยงามหรูหราไม่เทอะทะจนเกินไปนะครับ ก็มีลักษณะเด่นๆคือ มีผ้าใบนะครับที่หนา <coughs> ผ้าใบที่หนานะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ TJM แถมมาให้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ไฟครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับ ก็มีตัว ปิดเปิด ครับ ปิดเปิดแล้วก็ ต่อเข้ากับ ตัว power box หรือว่าเขาเรียกว่าที่จุดบุหรี่นะครับ โอเคนะครับ อ่า ทริคในการ กางออนนิ่งนะครับ ก็จะ ตัวนี้นะครับ ช่างกล้องมาดูใกล้ๆครับ ทุกๆครั้งก็แนะนำให้ลูกค้าดึงสมอทุกๆครั้งนะครับ ดึงสมอทุกครั้งแล้วก็ในการติดตั้งออนนิ่งหรือการกางออนนิ่งของ TJM นะครับผม สังเกตดูจุดนี้ครับ ช่างกล้องแพนดูข้างใต้นะครับ มันจะมีรูเสียบสองรูนะครับ ก็รบกวนพี่ๆหรือลูกค้าเสียบเข้าไปทั้งสองรูนะครับ แล้วก็หมุน ให้แน่นฝั่งใดฝั่งเหนือจะโชว์นิดนึงครับอ่าในส่วนของบางคนที่ยังกางไม่เป็นนะครับ ตัวนี้ มันจะเลื่อนออกเลื่อนเข้าได้แล้วก็หมุนนะครับ หมุนขวาหรือหมุนซ้ายก็ได้ อย่าหมุนแน่นจนเกินไปนะครับ ให้ตึงมือพอดีนะครับ โอเคครับ ติดตั้งนอกสถานที่นะครับ ดึงให้ตึงแล้วก็ล็อกนะครับผม แล้วก็ตรงนี้มีตีนตุ๊กแก สำหรับออนนิ่งตัวนี้นะครับออนนิ่งใหม่ล่าสุดของ TJM คือสามารถที่จะต่อเป็นห้องนะครับ ห้องกั้นได้ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งด้านหน้า front นะครับ แล้วก็ฝั่งข้าง ด้านขวานะครับ ขวาของผมนะครับ ประมาณนี้ โอเค ปิดได้หมดนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ วันนี้ก็ต้องขอบคุณลูกค้านะครับ ขอบคุณลูกค้าเป็นอย่างยิ่งที่เรียกใช้บริการของอานุภาพการยางนะครับ ในส่วนของการติดตั้ง TJM วันนี้ อ่า เต็นท์ตัวนี้ต้องบอกราคาหน่อยว่าราคาแค่ ออนนิ่งครับ ออนนิ่ง ออนนิ่งตัวนี้ราคาแค่ แปดพันเก้าร้อย นะครับ ไม่รวมติดตั้ง ครับ บางทีมาข้างนอกแบบนี้ก็มีคิดเพิ่มบ้างหรือ ตามความจำเป็นของลูกค้านะครับ บางทีก็เราพิเศษให้ลูกค้าบ้างหลายๆอย่างครับ สำหรับวันนี้ฝาก Facebook Fanpage นะครับ TJM อานุภาพนะครับผม แล้วก็ในส่วนของช่อง YouTube นะครับ ชื่อเดียวกัน TJM อานุภาพนะครับ แล้วก็ในส่วนของ สินค้า TJM นะครับ ทุกๆสาขา ทุกๆตัวแทนของประเทศไทยนะครับในส่วนของเบอร์โทรของเราก็ ศูนย์ หก สาม ห้า สอง ห้า สอง แปด สาม เจ็ด นะครับสำหรับวันนี้ ผมอนุภาพขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ